เล่ห์หัวใจรักร้ายตอนที่ 23 กำหนดวันวิวาห์ งานแต่งงานที่ไม่มีคนภายนอกเป็นไปได้ยังไงที่แกไม่รู้วันพิธีในโบสถ์นั่น ไหนวันไหนกันแน่คุณป้าดาริกาหรือหมอเคลวินไม่ได้บอกแกหรือไงแพร ไม่ได้บอก ท่านบอกแค่ว่าจะจัดการเรื่องนี้เองขอแค่ทำตัวให้ว่างเท่านั้นในไม่กี่วันนี้ล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเป็นแบบนี้อย่างที่แกรู้ครอบครัวนี้ไม่ปกติคราวก่อนที่พี่ชายของเคลวินแต่งงานฉันก็ไม่เคยได้ไปสักครั้งเดียวขนาดฉันรู้จักกับป้าดาริกากับเคลวินมาตั้งกี่ปีแล้วล่ะฮะ แลมัสรินนั่งคนกาแฟในถ้วยของตนเองด้วยท่าทีเลื่อนลอยขณะที่เพื่อนสาวแมตตี้ได้แต่มองหน้าหล่อนอยู่นาน ร่องรอยผิดหวังเสียใจยังคงมีอยู่บ้างหากแต่ก็น้อยกว่าก่อนหน้านี้มากนัก แกคิดอะไรอยู่ล่ะแพรเรื่องยายมันตราหรือเปล่าฉันว่าแกตัดใจจากเคลวินซะเถอะนะ ต่อไปเขาเป็นน้องเขยแกฉันไม่คิดว่าคนอย่างเควินจะ ฮะ ฉันต่างจากยายมันตราตรงไหนแมตตี้แกดูสิฉันกับมันแทบจะคลานตามกันมาหน้าตารูปร่างแม้แต่อาชีพฉันก็ไม่รู้ว่าฉันด้อยกว่ามันตรงไหน เคลวินถึงได้เลือกมันน่ะ มันไม่เกี่ยวกับข้อด้อยข้อเสียหรอกนะแพรไม่รักก็คือไม่รักแกเข้าใจไหมล่ะ แล้วเคลวินรักมันตรงไหนเคลวินแทบไม่รู้จักมันด้วยซ้ำ ทั้งที่ฉันน่ะ รู้จักเขามาตั้งกี่ปีแล้ว สีหน้าเจ็บปวดของเพื่อนสาวทำให้แมตตี้จำใจเลื่อนมือมาบีบมือหล่อนเป็นการปลอบใจ ไม่มีอะไรในโลกที่เป็นของเราทั้งหมดหรอกนะแพรได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง มันตราอาจไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ฉันรู้จักมันตราดีนะน้องแกก็เหมือนแกเพียงแต่ไม่ได้เข้มแข็งหรือเก่งเท่าแก ฉันไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่แกคิดหรอกนะแมตตี้ ฉันอิจฉามันจะแย่ทำไมเคลวินต้องรักมันด้วย หรือแกอยากให้เคลวินแต่งกับยายมินนั่นหรือแกแค่ห่วงเคลวินเพราะแกมาก่อนมันตรา ฉันว่าแกไม่ได้รักเควินหรอกนะเชื่อเถอะแกต้องเข้าใจแน่เพียงแต่ตอนนี้มันยังใหม่อยู่ การสนทนาถูกคั่นด้วยเสียงมือถือของแพรมัสรินหล่อนละสายตาจากถ้วยกาแฟก่อนจะเลื่อนจอรับสายด้วยสีหน้าเฉยชาผิดกับน้ำเสียงที่แสนจะอ่อนหวานจับใจ คุณอาร์มสวัสดีค่ะแพรไม่ว่างค่ะพอดีมีงานค้างเอาไว้แพรว่างแพรจะโทรหานะคะ ขอโทษจริงๆค่ะแพรต้องรีบส่งงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา 2-3 วันแล้วค่ะงานเยอะมาก ขอบคุณนะคะที่ชวนแพรเอาไว้คราวหน้าแพรขอเป็นคนเลี้ยงคุณอามบ้างนะคะ วางสายการจบการสนทนาสีในตาก็กระด้างขึ้นมาทันที ฮะ มันคงคิดจะกินฉันเหมือนสาวๆพวกนั้นละสิฝันไปเหอะ แกไม่ควรเล่นกับไฟนะแพรหมอนี่ไม่ใช่คนดี แพรมัสลินเหยียดริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจขยับตัวจากเก้าอี้หนาหันมาสนใจกับงานตรงหน้าอีกครั้ง ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าหมอนี่น้องสาวของมันคิดจะทำอะไรกับน้องสาวของฉัน ต่อให้เกลียดหน้ายายนั่นมากแค่ไหนแต่มันก็เป็นสายเลือดที่เป็นเหมือนมรดกที่พ่อฉันทิ้งไว้ให้ฉัน ฉันคงปล่อยให้มันตายไปไม่ได้หรอก แมตตี้ยิ้มขำกับน้ำเสียงชิงชังที่แฝงไปด้วยความริษยาเล็กๆนั่นจากหล่อน แพรมัสรินเมินหน้าจากสายตารู้ทันของเพื่อนสาวหล่อนทำหน้าเฉยชาหันไปทำงานด้วยความตั้งใจอยู่กับจานสีและงานตรงหน้าปล่อยความคิดให้หลุดจากความหมกมุ่นนั่นชั่วคราว ฉันตื่นเต้นค่ะ หญิงสาวสารภาพด้วยฝ่ามือที่เย็นชื้นทั้งสองมือตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้เธอถูกปลุกให้มาอยู่กับช่างแต่งหน้าทำผมของลินดาเกลอยู่กับบรรดาคนแปลกหน้า 2-3 คนในห้องแต่งตัวนี้นับชั่วโมงทีเดียว ก่อนจะพบว่าคนแปลกหน้ามายืนรอหลายคนดูท่าจะเป็นญาติๆในตระกูลแกลนทั้งนั้น ท่าทางเจ้าสาวนายขี้กลัวจังเลยนะเคลวิน หนุ่มหล่อเหลาผมสีทองคนหนึ่งทักทายขึ้นในตาที่พราวระยับเป็นประกาย แต่นี่ไม่ได้ทำให้มันตราหายตื่นเต้นได้เลยเธอถูกคุณดาริกาจูงมาที่ห้องรับแขกพลางแนะนำให้รู้จักกับญาติๆนับสิบสิบคนที่หญิงสาวไม่มีทางจะจดจำชื่อได้ทั้งหมด ได้แต่ยิ้มพร้อมกับยกมือไหว้เท่านั้น อย่าล้อเธอนะมาร์คเห็นแก่หน้าฉันเถอะค่ะตอนลงจากเครื่องเพื่อนคุณคิดว่าฉันเป็นหลานสาวซะอีก น่าสงสารตัวเองจริงๆที่มีสามีอายุห่างกันมากขนาดนี้ เสียงแม่สาวผมสีน้ำตาลอ่อนในตาสีฟ้าทำให้คนที่กำลังยิ้มขบขำนั้นคลายรอยยิ้มลงเล็กน้อย เรียกฉันว่าเอวาน่าค่ะคุณมันตราฉันเป็นภรรยาของมาร์คแกลนพี่ชายของเคลวิน พวกเขาหน้าตาคล้ายกันใช่ไหมล่ะคะต่างกันก็แค่สีผม มาร์คเหมือนพ่อแต่เคลวินเหมือนแม่ แต่ฉันน่าจะอ่อนกว่าคุณหลายปีนะคะฉันรุ่นเดียวกับเคลวิน สวัสดีค่ะคุณเอวาน่า เรียกเอวาน่าเฉยๆก็ได้ค่ะ หล่อนยิ้มแย้มแจ่มใสกับเจ้าสาวของเคลวิน จนเจ้าบ่าวนั้นยิ้มไม่หยุดสักที ฉันหวังว่าเมียฉันจะไม่ดื้ออย่างเธอนะเอวาน่า เงียบไปเลยเคลวินคราวก่อนปล่อยให้ฉันเข้าใจผิดว่านายสนใจพยาบาลชื่อแอมนั่นตั้งนาน อะไรกันจู่ๆมีม้ามืดที่แสนสวยน่ารักขนาดนี้โชคดีจริงๆนะ เอวาน่าเอ่ยปรามด้วยท่าทีขุ่นใจเล็กน้อยหากแต่เมื่ออยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อๆหลายคนแบบนี้ทำให้มันตราได้แต่ยืนแก้มร้อนจัดอยู่อย่างนั้นเมื่อเห็นแววตาชื่นชมของคนแปลกหน้าพวกนี้ นี่อีธานพี่ชายฉันเองเขายังโสดนะมันตราคุณพอมีเพื่อนสาวชาวไทยเหลืออยู่สักคนไหมล่ะ อีธานชอบสาวไทยสุดๆแต่เขาไม่มีดวงเรื่องผู้หญิง หล่อนดึงหนุ่มหล่ออีกคนมาแนะนำตัวทำให้เจ้าสาวนั้นแก้มแดงยิ่งกว่าเดิม อีธานแกลนช่างหล่อเหลาราวกับเทพเจ้าจริงๆด้วย และนี่อาเธอร์แกลนพี่ชายคนโตของเราเองเขามีภรรยาชาวไทยเหมือนกันคุณรัตวันน่ะ สาวชาวไทยอีกนางที่เป็นหญิงสาวร่างสูงระหงดวงหน้าสดใส แต่งกายเรียบร้อยด้วยเดรสเข้ารูปสีขาวปล่อยท่อนแขนด้วยทรงเสื้อแขนกุดนั้นอวดสร้อยเพชรเม็ดเล็กๆบนลำคอระหงหล่อนยื่นมือมาจับฝ่ามือเจ้าสาวด้วยท่าทีเป็นมิตรและยินดี มันตราเลื่อนสายตามองท้องที่ดูผิดปกติของหล่อนด้วยความตื่นเต้นไม่หาย ฉันเพิ่งท้องที่2ค่ะลูกชายคนโต2 ขวบแล้ว เคลวินคุณต้องรีบทำเวลานะไม่งั้นเด็กๆจะสับสนได้นะคะ หญิงสาวภรรยาของอาเธอร์นั้นยิ้มให้เธอพลางส่งสายตาล้อเลียนมาที่เจ้าบ่าว แน่นอนครับคุณตะวันผมต้องรีบแน่นอนอยู่แล้ว การสนทนาคนแปลกหน้าพวกนั้นมันตราทำได้แค่ยิ้มไม่รู้จะคุยอะไรเธอพบแค่ว่าทุกคนมางานนี้ต่างก็สนิทสนมกันอย่างดีทีเดียวพวกเขาล้วนมีเรื่องคุยกันเยอะแยะเสียงดังกระหึ่มห้องรับแขกแห่งนี้ แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบลงเมื่อร่างสูงของใครอีกคนก้าวมายืนที่ประตู แม็กลูกมาสายอีกแล้วนะ เสียงคุณดาริกาเอ็ดใส่คนมาใหม่นั้นทำให้ทุกคนพากันหัวเราะเบาๆชายหนุ่มรูปหล่อตัวสูงมาพร้อมกับภรรยาสาวสวยหุ่นนางแบบและหนูน้อยอีก4 คนมันตราเบิกตาโตจ้องคนมาใหม่ด้วยความตกตะลึงชายหนุ่มหน้าตาเหมือนกับเคลวินราวกับแกะแตกต่างกันแค่สีผมเท่านั้นเรือนผมสีน้ำตาลออกแดงร่างสูงพลอๆกับเคลวิน จำแค่สีผมก็พอมันตรานี่ผมไม่ให้คุณมองแม็กซ์แบบนี้นะที่รัก เสียงเคลวินกระซิบใส่หูเธอด้วยน้ำเสียงติดจากขุ่นมัว ฉันนึกว่าคุณพงศธรเหมือนนายมากที่สุดแล้วนะเคลวิน แต่คนนี้กลับเหมือนกว่ามากหลายสิบเท่าหรือเป็นเพราะสีผมเข้มกว่า หญิงสาวพึมพำเสียงเบาด้วยความกังวลเล็กๆเธอเพิ่งค้นพบว่าชายหนุ่มในครอบครัวนี้ต่างหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกันจนแทบแยกไม่ออก เสียงของคุณดาริกาเอ็ดลูกชายด้วยสีหน้าดุๆแต่คนเป็นลูกกลับเข้ามากอดท่านแล้วอ้อนเสียงอ่อนจนหลายคนในห้องนี้ส่ายหน้าพร้อมยิ้มขบขัน ต้องโทษโรแลนด์ฮะแม่หมอนั่นมันปล่อยให้รอยไปรับผมช้าผมอุตส่าห์แต่งตัวบนเครื่องเลยนะฮะ โลโดสกับลีแวนก็สนจะแย่ แม่ก็เห็นว่าชีวิตผมวุ่นวายขนาดไหนผมรีบสุดๆแล้วนะคะแม่ คำอ้างของบุตรชายคนที่สองยิ่งทำให้หลายคนพากันหลุดเสียงหัวเราะออกมาคนต้นเหตุนั้นหันมาถลึงตาใส่ เจ้าสาวเคลวินจริงๆด้วย ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณมันตราผมแม็กซ์เวลล์ นี่คงรู้จักพวกเราทุกคนแล้วสินะ ยินดีต้อนรับสู่แกลนของเรานะครับ หนุ่มหล่อนั้นหันมาสนใจกับเจ้าสาวก่อนจะฉวยมือเล็กของเจ้าสาวที่ยังตกตะลึงจ้องมองเขาไม่กระดิกกายไม่ไปไหนนั่นขึ้นมาจรดริมฝีปากลงบนหลังมือเบาๆ หนุ่มหล่อเหลาราวกับเคลวิน แต่สีผมสีน้ำตาลออกเข้มๆคนนี้ ลิ้วตาหล่อเลียนเล็กน้อยหากแต่มันตรานั้นกลับหน้าร้อนเผาไปทั้งร่าง คุณโชคดีแล้วที่เป็นเจ้าสาวของเคลวินเขาเยือกเย็นสุดๆในบรรดาพี่ๆทั้งหมด นี่ออนอินภรรยาผมครับเขารั้งร่างบางของหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งมาที่เธอแนะนำเสียงอ่อนทว่าในตากลับปรากฏความขี้เล่นและกันเองมองดูอบอุ่นมากทีเดียว ส่วนสี่หนูน้อยนั่นผลงานผมล้วนๆ เขาว่าพร้อมรอยยิ้มอันเต็มไปด้วยเสน่ห์แต่เหมือนกับมันตราไม่ได้ใส่ใจฟังเธอจ้องหน้าสาวสวยด้วยความตื่นเต้น ฉันเคยไปดูคุณเดินแฟชั่นที่รีเจนแอมพลายเมื่อหลายปีก่อนค่ะคุณสวยมากคุณออนอิน เวรแล้วเคลวินแฟนนายเป็นแฟนคลับของออนอีกคนหรือไง แม็กซ์เวลล์อุทานเบาๆพลางนิ้วหน้าด้วยท่าทีขัดใจเล็กๆอ่ะเหรอคะฉันเลิกทำงานนี้มาหลายปีแล้วค่ะไม่นึกว่าจะมีคนจำได้อยู่อีก ออนอินยิ้มด้วยความยินดีและตื่นเต้นเช่นกันเธอทอดสายตามองเจ้าสาวด้วยความชื่นชม อยากแต่งบ้างใช่ไหมล่ะออนถ้าคุณแต่งงานนะ จะต้องเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดคนตัวสูงเอ่ยเสียงอ่อนโยนแต่กลับได้ศอกแหลมๆกระทุ้งเข้ากับชายโครงหนาใต้สูทสีขาวนี้เต็มแรง คุณออนอินยังไม่แต่งงานหรอคะ แต่งแล้วค่ะแต่ฉันแต่งแบบไทยๆแม็กมักคิดว่าเป็นงานวัดหรืองานทำบุญทางศาสนามากกว่าพิธีมงคลสมรส เป็นพิธีมงคลสมรสแบบทางเหนือของไทย ทำไงได้ล่ะคะแม็กซ์อยู่แต่เมืองนอกหลงลืมความเป็นไทยไปหมด หล่อนตอบด้วยสีหน้ารำคาญตวาดสายตาใส่สามีก่อนที่การโต้แย้งจะมีขึ้นอีกหลายประโยคคนแปลกหน้าอีก 2-3 คนก็ก้าวมาที่หน้าประตูมันตราตื่นเต้นอีกครั้งจนได้สามหนุ่มที่ก้าวมานั้นช่างเหมือนหนุ่มนายแบบที่หลุดมาจากหนังสือแฟชั่นชื่อดังซะจริงๆนั่นคาเลส คารอส เอวิล เอดิสันลูกชายของคุณลุงคาสัน ท่านมาไม่ได้นะป่วยอยู่ให้ลูกๆมาคุมงานนี้แทน ห้ามมองพวกเขาด้วยสายตาแบบนั้นนะมันตราผมไม่ชอบเลย เสียงเคลวินเอ่ยอีกครั้งด้วยท่าทีขัดเคืองในบางอย่างของเจ้าสาว ทำไมคนในบ้านนี้หล่อเหลาเหมือนเทพบุตรทุกคน พวกนายทำบุญอะไร เคลวินให้ตายเหอะ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นแค่นางแจ๋วไม่คู่ควรกับนายเลยสักนิด ฮะ ท้ายคำพูดนั้นเธอกลับสั่นเครือด้วยความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เสียงหัวเราะของเคลวินกับการโอบกระชับเอวเล็กของเจ้าสาวทำให้ทุกคนยิ้มด้วยความรู้สึกเต็มตื้นและความยินดี อย่าร้องไห้นะเดี๋ยวหน้าเลอะลินดาคงโวยวายแน่ พออยู่ที่ไหนคะฉันอยากเจอพอ เคลวินทำหน้าเหนื่อยหน่ายออกมาจนได้คลายวงแขนลงเล็กน้อย พอเป็นคนนอกเขามางานนี้ไม่ได้หรอกนะเอาไว้ค่อยเจอเขาที่วันฉลองที่โรงแรมละกันพรุ่งนี้ตอนค่ำ มันตราอย่างงี่เง่าขอร้องทูลหัวผมไม่อยากขายหน้าคนพวกนี้อีธานคิดว่าผมหลอกเด็กแน่เลยสายตาแบบนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะยืดยาวไปกว่านี้ใครบางคนก็ก้าวเข้ามาส่งเสียงทักทายดังขึ้นเซ็งแซ่ฟังแทบไม่รู้เรื่องเพราะพวกเขาสื่อสารกันหลายภาษานั่นเอง นี่โรแลนด์พี่ชายของผมรอยวินสันแคสเลอร์นั่นด็อกเตอร์แลนด์คู่หูของเขา หนุ่มหล่อเหลาที่ร่างสูงแบบคนยุโรป4คนนั้นทำให้มันตราตาค้างอีกครั้งจนได้เธอได้แต่จ้องมองคนพวกนี้ด้วยความสงสัยก่อนจะเงยหน้ามองเจ้าบ่าวของตัวเอง เคลวินยิ้มนิดๆในสีหน้าเขาบีบมือเล็กของเธอไว้ราวกับอยากปลอบโยน คุณคงจำไม่ได้ทั้งหมดแน่เอาไว้เราค่อยทำความรู้จักกันทีหลัง ชายหนุ่มเอ่ยเสียงนุ่มข้างหูของเธอความวุ่นวายเล็กๆเกิดขึ้นไม่นานนักเมื่อได้เวลาพวกเขาก็ต่างแยกย้ายกันไปเพื่อไปสถานที่จัดงานนั่นคือโบสถ์ประจำที่เคยจัดงานมาแล้ว มันตรานั่งรถยนต์คันโตมีคนแปลกหน้าเป็นคนขับมีโรแลนด์นั่งมาคู่กับคนขับ แม่ค่อนข้างระเบียบเรื่องเวลาเลิกยามนะโรแลนด์ ฉันรู้แล้วนะเคลวินนี่รถคันนี้กันกระสุนทั้งคัน รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะน้องชาย ฉันติดตั้งระบบนำร่องเองกับมือระบบป้องกันตัวเองของมันรอบคันต่อให้ RPG ก็เอาอยู่ คนตอบยิ้มมุมปากมองดูดุดันโรแลนด์เป็นชายหนุ่มรูปหล่อผมสีทองแจ่มจรัสพอๆกับมาร์คแกลน แต่ในตาเขากลับเป็นสีฟ้าอมเทามันดูน่ากลัวและดุดันพิลึก ระหว่างทางนั้นทุกคนตกอยู่ในความเงียบเคลวินโอบกระชับเจ้าสาวของเขาด้วยท่าทีผ่อนคลาย จะมีแค่หญิงสาวที่สองฝ่ามือเย็นชืดไปหมดด้วยความตื่นเต้น การแต่งงานที่รออยู่ในชั่วโมงข้างหน้านั้นเธอกลืนอะไรแทบไม่ลงได้แต่จิบแค่กาแฟไปถ้วยเดียวตั้งแต่ลืมตาตื่นตอนเช้ามืดมาแล้วแม่เนียนแม่บ้านของที่นี่ก็เอาขนมมาให้เธอรองท้องก่อนจะแต่งหน้าชุดเจ้าสาวแบบเต็มยศ เธอยังไม่ได้เจอแพรมัสลินเลยนี่สิ ไม่อยากเชื่อว่านายจะยอมให้เอเดนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว หมอนั่นหน้าตาเด็กพอๆกับเจ้าสาวนายเลยนะเคลวิน ไม่กลัวเจ้าสาวจะเข้าใจผิดหรือไง โรแลนด์เอ่ยขึ้นอีกครั้ง รถยนต์แล่นเข้าสู่เขตของโบสถ์ใหญ่ที่เก่าแก่แห่งนี้ มันตราไม่ได้ฟังการสนทนาของพวกเขา เธอกวาดสายตามองรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจ รอบๆสนามหญ้าถูกประดับประดาด้วยดอกกุหลาบสีขาวจนแน่นขนาดไปหมด ทุกอย่างงดงามราวกับความฝัน จะมีแค่คนแปลกหน้าที่สวมสูทสีดำยืนตรึงกำลังอยู่ด้านนอก ช่างมากมายเหลือเกิน ปราศจากพวกสื่อทุกสำนัก จะมีแค่คนในแกลนที่ถูกให้มารับหน้าที่เก็บภาพในงานนี้โดยเฉพาะเท่านั้น ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ผมคิดอย่างนั้นนะ มาเถอะ เคลวิน ฉันปวดฉี่ ให้ตายสิ เมื่อกี้ฉันเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้เอง คุณตื่นเต้นเกินไป เขาว่าด้วยรอยยิ้มขบขำ ฉันไม่เคยแต่งงานนะ ผมก็เหมือนกัน คำตอบโต้นี้ทำให้คนขับกับคนนั่งคู่คนขับรถนั้นกลั้นยิ้มแทบแก้มกระตุก สุดท้ายสองคนนั้นก็หลุดเสียงพรืดออกมาจนได้ ผมสัญญาเราจะไปด้วยกัน ตกลงนะ หมายถึงอะไรเคลวิน อ้าว ก็ห้องน้ำไง ผมก็ปวดฉี่เหมือนกัน อีกครั้งที่เสียงหัวเราะดังลั่นมาจากคนตัวโตๆสองคนด้านหน้า ดังประสานกันด้วยความขบขัน เคลวินแทบไม่ได้ยินอะไร มัวแต่จ้องปากอิ่มสีชมพูด้วยความอดทนสุดๆ เมื่อชายโครงของเขาถูกจิกเต็มแรง แต่ว่าร่างหนาไม่สะดุ้งสะเทือนสักนิดเดียว เขามีความสุขเกินกว่าจะอารมณ์เสีย โปรดติดตามเล่ห์หัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ